นี่ก็เลย ยกมาไว้ให้แขกเรือมานั่งกัน
เออก็ไปมาพี่น้องเรานี่แหละไปยกช่วยน่ะ
เหรอ
เออ
โอ้เอาเห็นไอ้เสือพาไปแวบๆเนี่ย
กลับแล้ว
เหรอ
ค่ะ
เอาเข้ามาทำอะไร
เขาเอามะพร้าวแวะมาให้หนู
อ๋อมะพร้าว
ค่ะ
อ๋อเขาไปเอามาจากไหน
เอามาจากสุรินทร์
โอ้เขาก็มาไกลมันก็มะพร้าวเนาะ
ใช่ค่ะ มะพร้าวมาจากนู่นแหละ
อ๋อ
จังหวัดสุรินทร์
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อ ถือว่าเขาเอามาให้
ยายสมนซื้อมาฝากแม่ออฟ
โอ้ยสมอนเขาก็โอ้โหนะ ช่วงนี้เขา ช่วงนี้เขากินยาไม่ได้เขย่าหรือยังไงเนี่ย
ไม่รู้ค่ะพี่เอ๋ย
เออตำหลักเขาไม่เคยได้อะไรใครเท่าไหร่นะ ฮะ
พี่ก็ว่าป้า
เอามันเรื่องจริงที่อยู่ด้วยกันมาไม่ใช่ไม่อยู่ด้วยกันมา
เออใช่จ้ะ
เออเราก็อยู่ด้วยกันมานะ
ว่า ใช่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 
เออ เราอยู่ด้วยกันมานานแล้วอยู่กับแกมานี่โอ้โหอยู่กับสวนยางน่ะ อืม เราก็เห็นกันอยู่ เพราะแกก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับใครหรอกแกก็อยู่ง้อไม่แมะของแกไป
แกก็อยู่ของแกนั่นแหละ
เออ แต่แกก็อยู่ได้นะ แกนอนในรถมั่งอะไรก็นอนลำบากว่านั้นในรถเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออไม่ใช่รถบ้านไง ใช่ไหม แกแต่แกก็นอนได้
เอารถทำบ้านดิ
ฮะ
แกเอารถทำบ้าน
โอ้ แต่ง่ายๆง่ายๆก็คือ ส่วนมากอ่ะ แกก็นอนในรถมาเป็นปีอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอาไปเอามาแกเลยมานอน หน้าห้องเสือพาไป
อ๋อที่นู่นเหรอ
เออ ตรงนี้แหละเนี่ยข้างนอกนี่แหละ
อ๋อ พี่จ๋าจำได้ใช่ไหม
จำได้เดี๋ยวผมทำไมจะไม่รู้ เออ ก็เห็นกันอยู่
ก็เพราะว่าเห็นกันอยู่นี่แหละ
อืม เอาแล้วไปหาผักหวานผักหวานขึ้นหรือยังเนี่ยงอกยัง
เขาเก็บ3 รอบแล้วพี่
โอ้สามรอบแล้วเหรอตาย
เสือมาก็เก็บแล้ว
โอ้มันก็กินได้เรื่อยๆเหรอหรือไง
กินได้เรื่อยๆ
โอ้
พี่เห็นมันอยู่หน้าบ้านหนูนะ
อืม
ไปจอดดูเหลืองอลามงามตาแต่เก็บยังไม่ได้ค่ะ
ทำไม
แล้วก็มันยังมันอ่อนไป
ฉีด ฉีด อ๋อฉีดยาไว้เปล่า
ไม่ได้ฉีดมันอ่อนเกินแล้วมันจะได้น้อย
อ๋อ
จากเราจะได้แบบ 4-5 ขีดแล้วก็ได้แค่ขีดเดียว
เหรอโอ้แค่ขีดเดียว
เออ เพราะว่าเก็บนั่นก็ไม่ถึง
อ๋อ เอาเราก็กินไม่ได้อยู่ดีแล้วมันแก่แล้วล่ะ
ก็ยังไม่แก่เอาแค่พอประมาณ
เหรออ๋อ นี่เนาะ นี่พยายาม
ดูไลฟ์พี่อยู่เมื่อกี้นี่
เหรอ อ๋อ แล้วแม่รับร้ายแล้วเหรอ
ไลฟ์ตั้งแต่ตอนเช้ามันดับเครื่องหนูน่ะ
อ๋อ
ไลฟ์ไม่ค่อยได้มันดับ
ทำไมมันดับอ่ะ
ไม่มันร้อนไวเครื่องนี้นะ
วะ
เครื่องอะไรดับร้อนไวไว
เออ เราต้องแช่น้ำแข็งไว้ไหมหรือยังไง
หนูก็อยากแช่อยู่ก็มันจะตายแล้วไม่มีอันทำคลิปด้วยแหละ
อ๋อ ถ้าทำคลิปไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรถ้าทำคลิป
เออ
หนูเพิ่งสารนี่เสร็จนี่พี่ดูหรือยัง
อะไร
นี่หนูสารต้นไม้นี่เมื่อกี้นี่
อ๋อ ใช่ไหม
ที่มาไม่ทัน
อ๋อ
มันก็จะได้ตาย
เออในอ๋อในสารเนี่ยนะ
แล้วฟ้าดูว่าไงนะพี่ดูว่ามันสวยดีไหม
มันถามว่ามันสวยดีไหม อันนี้สุดฝีมือแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ได้ว่าสุดฝีมือ
อ๋ออันนี้เราออมออมมือกันไว้ว่างั้นเถอะ
เอาแค่พอใช้ได้ ไผ่ลำเดียวนะพี่นั่นน่ะ
เหรอ
ใช่ไหมสังไทย
อ๋อ อ๋อ ก็ถามว่า ก็มีไอความสร้างสรรค์อยู่ นะ เขาเรียกว่าสร้างสรรค์
จะไปเตางอยใช่ไหมนี่
ยังไม่ไปนะผมมานี่แหละ
ไปเตางอย
ไม่ไป
อ๋อ
อ่า
ไม่ทันแล้วผักหวานเขาเก็บไปเมื่อวานก็มี
อ๋อไม่เป็นไรไม่มีปัญหาหรอก
ถ้าไม่งั้นจะไปเก็บให้พี่อยู่
ไม่
ไม่เอา อ่ะ
กินครั้งเดียวก็เบื่อไปนานอยู่
แล้วพี่กินได้ไหมล่ะพวกถั่วแบ่งเอา
ไม่เอาหรอกเอาแล้วมันนี่มาจากไหนเนี่ย มันอะไร
มันแก้วพี่เอาไปเผาไหม
มันแก้วเขาเรียกใครเขาเรียกมันแก้ว
บ้านหนูเรียก
อันนี้เขาเรียกมันแดงนะเนี่ย
ไม่มันแก้วบ้านหนู
มันแก้วก็สีขาวๆสิ
ไม่บ้านหนูเรียกหัวเอ็นนั่นน่ะ
หัวเอ็นนี่แล้วเขาเรียกมันแก้ว
ไม่
ลอง search เข้าไปสิบอกมันแก้วมันจะขึ้นอะไร
มันจะขึ้นหัวเอ็น
อ่ะใช่สิแม่ก็รู้อยู่แล้ว
บ้านหนูเป็นภาษาภูไทยเขาก็เลยเรียกกันแบบนี้
อ่า เวลามันแก้วก็คือมันแก้วมันแก้วที่ผมเรียกกันมาก็คือหัวขาวๆนั่นแหละอ่า
แต่บ้านหนูนะอันนี้นะเรียกว่าป้าแดงก็แบ่งเอาหัวไปเอาพี่
ไม่ไม่ไม่ ไม่ผมขี้เกียจ
มันแก้วกินไหม หนูจะแบ่งให้มันกินไม่หมดหรอก
ไม่กินหรอก มันต้องเป็น มันต้องกินมันญี่ปุ่น
อ๋อพี่จะกินสีส้มว่างั้นเถอะ
เอามันญี่ปุ่นอ่ะเคยเห็นไหม
ไม่เคย
โอ้ที่เขาซื้อในห้างอ่ะ
เป็นแบบไหน
ที่เขาเผาขายอ่ะแต่มันจะนิ่ม
นิ่มหนูก็ยังไม่เคยเห็น
ๆนิ่มๆกับมันคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่มันหัวมันใหญ่ๆเลยนิ่มๆสีเหลือง
มันเป็นสี โอ้ก็มันแก้วเหมือนกัน
ๆอืมแต่มันเป็นของญี่ปุ่นนะ
หนูก็เรียก ใช่
อืมแต่มันอร่อยหวาน
มันจะเป็นสีส้มๆ
แล้วมันเวลาเขาสุกแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะเหลว
มันก็นิ่มนั่นแหละถ้าพี่ได้กินเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวหนูจะเผาแล้วมากินเด้ออันนี้ก็
เหลว เหลวเหลวเลยล่ะแบบนิ่มๆอ่อน แบบปวกเปียกเลยอ่ะ
รู้อยู่
เออแบบนั้น โอ้โหนี่นะ เริ่มจะเป็นซุ้ม แล้วมีคนมานั่งหรือยังเนี่ย
ก็มีอยู่
เหรอเขามานั่งกินพัก
ก็พวกเราเนี่ยแล้วกินแม่พีสาปอกสาปาน
เหรอ เขามาเหมือนกันเหรอ
กินส้มตำ
อ๋อนึกว่าเขามากินพวก
ไม่ได้เรียกพี่มากิน
เราส้มตำ
กินส้มตำกินอาหาร
เออมีอาหารกินแล้วเหรอ
แล้วก็อาหารเราทำเอง
โอ้นึกว่าไปทำขายอะไรกันอย่างนั้น
โอ้ยมันไม่ได้ทำขายทำอะไร
จะได้มาอุดหนุนนะไม่ใช่อะไร
มันใกล้ๆเนาะ
นี่นะครับบรรยากาศวันนี้ โอ้โห
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวนะครับผม
ชาเขียว
นี่นะครับ ไล่ภูหลวง โอ้อันนี้รถกับข้าวไปแล้วเนาะ เบาไปเชียว แสดงว่าเกือบหมดแล้ว ขายกับข้าวก็แสดงว่าเกือบหมดแล้ว เสือมาแล้วก็กลับไปไหนแล้วกลับไปที่ไอ้ สีเกตแล้วเหรอ
กลับไปจากบ้านดงค่ะ
อ๋อนึกว่าสีเกตเขาไปสีเกตนึกว่าอย่างนั้น
เปล่า อันนี้หัวมันจะเป็นสีเดี๋ยวหนูจะหักให้พี่ดู อันนี้แบบโบราณบ้านเรานะ
โบราณมันจะแข็งแข็งใช่ไหมเวลาสุกแล้วก็แข็งแข็งหน่อย
ไม่แข็ง
นิ่มเลยเอวเลยใช่เหรอ
นิ่ม เป็นผุเหมือนอะไร
เป็นผงผง
เนื้อทราย
อ๋ออย่างนั้น
นี่หวานด้วย หนูน่ะกินกับข้าวนี่เป็นสีขาว
โอ้โหถ้ากินอย่างนี้ว่าเพลินละงานเนี้ย
โอ้มันก็
โอ้มันอืดตายสินะ
<laughs> ก็ว่าไปพี่ก็แล้วจะเอาไหมล่ะ
<laughs> เออ ไม่เอาไม่เอาผม
อันนี้เราเอาไหม
ไม่เอา
พี่กินอะไรเย็นนี้
ผมก็มาม่าไงต้ม
โอ้
ผมก็กินมาม่า
กินมาม่า
จะกินอะไรอ่ะกินมาม่า
กินอะไรก็ได้
ใช่ นี่คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม
หนูหากินง่าย